คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่พาน้องไปอาตามต่อแนวทางเลขของพ่อใหม่ศรีทองเด้อครับผมสำหรับเลขพ่อใหม่ศรีทองก็จะมีทั้งเลขบนเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขบนเด้อครับผมครับก็ลองไปพิจารณาอ่าเลขบนกับพ่อใหม่ศรีทองเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภครับผมครับก็ก่อนที่จะไปรับชมตัวเลขของพ่อใหม่ศรีทองแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอ อ่ะขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับผมครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางเลขของพ่อใหม่ศรีทองสายบนกันเลยครับ พ่อครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์อ่ะสวัสดีพ่อใหม่ศรีทองเด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อสำหรับคลิปนี้ลูกก็จะมาอาขอแนวทางเลขสายบนเด้อครับพ่อครับอยากให้พ่ออ่าชี้ขาดหรือว่าอ่าเน้นให้แน่เด้อครับผมสำหรับเลขบนครับผม
ครับครับ
ครับพ่อ
อ่า คนนี้ก็จักจังไดดอกเฮ็ดยากอยู่คือกัน
ครับ
เพื่อสิลงโตได้
ครับพ่อ
ล้ำมันนั้นเลยคือ ร้อยสิบหน่วย
ครับผมร้อยร้อยสิบหน่วยเลยเนาะพ่อ
เรียบร้อย ครับ
ร้อยครับ
เรียบร้อย ร้อยมีศูนย์ สี่ห้าเก้า
ศูนย์สี่ห้าเก้าครับผม
แล้วก็หลักสิบมี ศูนย์หนึ่งสองสี่
ศูนย์หนึ่งสองสี่ครับผม
หลักหน่วยมี หนึ่ง สี่หกเจ็ด
หนึ่งสี่หกเจ็ดครับผม
ขีดเส้นใต้ไว้หนึ่งหลักหน่วย
หนึ่งหลักหน่วยครับผม
แล้วก็ขีดเส้นใต้หลักสิบไว้ที่เลขสองเลขสี่
สองกับสี่ครับผม
ขีดเส้นใต้เลขหลักร้อยไว้ที่เลขศูนย์
ศูนย์ครับผม ครับ
จับคู่
จับคู่
มี
บน
สองหนึ่ง
สองหนึ่งครับผม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับพ่อ
แล้วก็ เอาอีกบ่เอาซ้ำนี่เป็นยังล่ะ
<laughs> เอาซ้ำเดียวพ่อ
เออเอาซ้ำนี่แหละ
อ๋อฉีกขาดไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ว่า พิจารณาเอาเองหมด
ครับผม
เป็นไต่ไปที่สองหนึ่ง
สองหนึ่งครับผม
แล้วเอาศูนย์มาใส่
ครับ
ศูนย์สองหนึ่ง
สามตัวบน ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งครับผม
ครับ
นี่คือเลขบน อาสูตร
ไอ้ หลักหน่วยนี่ยังสูตรเก่า
หลักหน่วยสูตรเก่านะพ่อเนาะ ครับ
ยังอยู่สูตรเก่า หลักสิบกับสูตรเก่า
สิบกับสูตรเก่าได้อครับผม
หลักร้อยนี่ผมเอาเลขอันนั้นมาใส่เลขเอาตัวที่เอ่อคำนวณได้เม็ดเดียว
ครับผม
เม็ดเดียวคือเอ่องวดที่ให้แปดไปงวดที่แล้วตกตารางตุบ
อ๋อ <laughs> ครับ
เอางวดนี้ล่ะมาใส่เพื่อว่ามันไปหลักหน่อยมันได้เม็ดเดียว
อืม คือว่ามัน
เลยยังไม่ถึง
มันบ่นิ่งเนาะพ่อเนาะ มันสิก็เลยน่าจะไปร้อย
เออ ถ้าคิดว่าไปยังสั่นตั้งงวดที่แล้วยังตกตารางได้เนาะ
ครับแม่นอยู่พ่อ
เออสิบห้าสิบหกงวดเดินมาดีๆ
อืม ครับ
ผมผมเอาไปไอ้นั่นอยู่เด้
ครับผม
เอาไปเอาไปเทียบกับสามสิบหกชุดโตของผมอยู่นี่ก็มีอยู่
อ๋อพ่อก็มีสามสิบหกตัว
เอ่อมีอยู่
ครับ
เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันจะเป็นแบบเดียวกันหรือบ่บ่ฮู้นะครับกับของเอ่อที่ก็มาเชียร์ได้มา
อัน
เออ
บ่แน่ใจกันน้ำเชี่ยเพิ่นนั่นเป็นหลักๆไหมพ่อ ถ้าศูนย์มากก็สิ ศูนย์หลักร้อย
เข้าใจอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าหลักหนึ่งให้ฟังลองเบิ่งซะก่อนหลักหนึ่งนี่ที่จำได้มีมัน คือการเรียงพิมพ์น่ะมันพิมพ์ผิดอยู่ใกล้มือบ่นี่
บ่ได้อยู่ไกลครับพ่อ ลูกอยู่ทุ่งนา
ถ้ามันอยู่ใกล้มือเดี๋ยวสายเบิ่งว่าหลักนี่มันมีตัวใดคันซั่นไปตรวจเบิ่งให้แหน่เด้อ
ครับผม
บ่เทื่อเที่ยวหน้าที่ได้ถาม ก็คือหลักหลัก หลักหนึ่งนี่นะ
ครับผม
มันสิมีหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ตัวหนึ่งศูนย์สี่มันบ่เป็นหนึ่งศูนย์สี่เด้เป็นหนึ่งสี่ศูนย์
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งให้พ่อ
แล้ว ตัวต่อไปก็คือหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ตัวต่อไปก็คือหนึ่งหกศูนย์ในการเลี่ยงพิมพ์มันเลี่ยงพิมพ์ผิดน้ำสิเป็นเหลี่ยมเดียวกันบ่นะหนังสือเล่มนี้
อ๋อ
หนังสือเล่มนี้ผมได้มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ปาดโธ่
ผมผมซื้อมานะแล้วก็ไม่อยู่นี่เก่าขาดเบิดเลยล่ะ
ครับผม
เอ่อก็อันนั้นแน่เวลาอันนั้น ผู้ดีผมไปเบิ่งอันนั้นนะเลข เลขมันนี่สิเป็นแบบว่าเลขขามเสียนพระนะบาดผมก็เลยเขียนนั่นไว้ให้ขามเสียนจังสุว่าล็อกนี่มีเลขขามเสียนจักตัวล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามมีเลขขามเสียนจักตัวจังซี่นะ
ครับผม ครับผม
เสียนพระ
ครับพ่อ
เคยเคยได้ยินอยู่บ่จากที่
เคย เคยได้ยินมาอยู่พ่อ
นี่ล่ะก็เลยอันมันมันมีตัวนั้นตัวนี้ตัวก็เลยเขียนไว้ใส่หนามันไว้
ครับ เดี๋ยวลูกสิไปเบิ่งเด้อพ่อว่า อันหนึ่ง หนึ่งศูนย์สามแล้วมันเป็นหนึ่งสี่ศูนย์บ่
ครับ
สิเป็นชุดเดียวกัน <laughs>
ว่าให้มันว่าเป็นคือกันมันว่าเหลี่ยมเดียวกัน
แต่ตามหลักมันต้องเป็นหนึ่งศูนย์สี่ป่ะพ่อ
ตามหลักมันเป็นหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็ว่ามันเป็นหลักศูนย์นี่
อ๋อครับผม
หลักสิบของมันนี่มันจะเป็นศูนย์ขึ้นมาก่อนบ่ถูกตัว
ครับ
อ่ายกเว้นหลักแต่หลักศูนย์อยู่ในหลักสิบนะมันจะเป็นศูนย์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 ขึ้นก่อนแต่ก็สิมีอยู่แปดตัว
ครับผม
มีอยู่แปดชุดขึ้นศูนย์ก่อนมันสิคอยลดหลั่นกันลงไปจนหอดหกขอจะเดี๋ยวเยอะอยู่หนึ่ง หรืออยู่หนึ่งตัว
อืม
มันบ่เชื่อเป็นตรวจเบิ่งเด้อเลขหลักหก
ครับพ่อ
เลขหลักสิบเดี๋ยวนี้มีมีตัวใดแน่
ครับ
เบิ่งละเอียดเบิ่งละเอียดถึงขนาดนั้น
โอเคพ่อ แต่ว่า อ่า ตอนนี้พ่อเน้นอยู่ก็คือหลัก อ่า อันเลขบนพ่อเน้นอยู่ก็มีสองหนึ่งนะพ่อเนาะ
หนึ่งก็สี่หนึ่ง
ครับ แล้วก็มีหลักร้อยเป็นศูนย์ครับผม
หลักศูนย์
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเด้อพี่น้องครับผม สำหรับแนวทางเลขบนของพ่อใหม่ศรีทองครับ อ่า
โค้งเดียวโค้งสุดท้ายครับผมมีโค้งอันนี้เลย
ถ้า จบ
ไอ้ตัวเดียวเลย
จบเลยเนาะพ่อเนาะ
จบเลย
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็สามารถพิจารณาเบิ่งได้เด้อครับผม ถ้า อ่า เห็นว่าพอจับหน่อยไป <laughs> อยากที่เอามาเพิ่มเติมกับเบิ่งร้อยสิบหน่วยของพอเด้อครับผม ครับพิจารณาเบิ่งไปนำครับ เอาพ่อสำหรับคลิปนี้ลูกก็ จะเอาแนวทางเลขบนไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเด้อครับพ่อครับ
ครับครับ
ครับพ่อขอขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่ให้แนวทางมากับลูกกับหลานครับผม
ครับ
ครับสำหรับอ่างวดนี้ก็ขอให้เขาเทิงบนเทิงล่างเด้อครับพ่อสำหรับแนวทางเลขพ่อครับผม ลูกก็ อ่าดีใจที่พ่อกับมาเป็นสะพานบุญให้ครับผม
ครับที่พยายามให้ดีที่สุดให้ถึงที่สุดเลยนะจนฮอดว่า
ครับพ่อ
บ่ไหวแล้วว่าสิบอกดอก
ครับผม สามตัวแตกไปเลยพ่อ ครับพ่อเอาพ่อ ลูกก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับรักษาสุขภาพเด้อพ่อ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะได้มาแล้วเด้อครับผมสำหรับแนวทางอาเลขบนของพ่อใหม่ศรีทองเนาะพี่น้องเนาะครับก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมพอจับให้เน้นๆสองหางเท่านั้นเด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยรวยเงินไป นำกันเด้อครับผมงวดวันที่อ่าสองพฤษภาคมหกสิบห้าสุขูสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ